ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับบ่าวโจ้เมืองอุบลนะฮะวันนี้เราก็พบกันครับที่ช่อง YouTube นะฮะรถขุดนำเข้าบางนาแทรคเตอร์อีกแล้วครับท่านนะครับวันนี้นะครับก็เช่นเคยครับกับภารกิจนะครับทำการพาแม่สาวน้อยนะครับมาถ่ายรูปนะครับลงทางช่อง Facebook บางนาแทรคเตอร์ครับก็ไหนๆก็ถ่ายรูปแล้วนะครับก็จะพา เอฟ ซี ทุกท่านนะครับมาดูนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับมาดูความสวยงามนะครับความสดความใหม่นะครับของแม่สาวน้อยทั้งสองคันนี้นะครับตัวนี้นะครับเป็น SK สองร้อยนะครับขีดแปด YN สิบสองครับนี่นะครับมาพร้อมกันสองคันครับดูสภาพนะครับนี่อู้งามแห้งครับครับสวยสดมากนะฮะถ้าตามภาษาบ้านๆหรือว่าภาษาอุบลบ้านผมโอ้ยงามแห้งครับงามงามหลายอีหล่าโอ้ยงามแห้งงามแห้งนะฮะถ้าภาษาไทยก็สวยมากนะครับเดิมๆนี่นะครับตัวนี้มาสองคันนะครับมาสองคันนะครับตัวนี้มาพร้อมกับใบแท็กแปดสิบเซนหมดเลยนะครับนี่นะครับอันนี้มาใหม่นะครับมาใหม่นะครับมาใหม่ก็จะพา เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับดูก่อนนะครับก่อนที่จะอ่าเขาเรียกอย่างไรล่ะก่อนที่เราจะโพสต์ลงนะครับโพสต์ลงที่ Facebook นะฮะก็สำหรับท่านใดนะครับสนใจนะครับรถขุดขนาดยี่สิบตันนะครับรุ่นใหม่ๆสภาพสวยๆนี่ครับสองคันนี้นะครับไม่ผิดหวังนะครับนี่ดูนะครับตัวนี้มาพร้อมกันนะครับสองคันเลยนะครับใบแท็กแปดสิบเซนทั้งคู่สภาพสวยสดงดงามครับสนิมแทบจะไม่มีเลยนะครับสวยแห้งครับสองคันนะครับตัวนี้เดี๋ยวพาเบิ่งครับว่าตัวปีอะไรนะครับตัวนี้ปีสองพันสิบสองครับตัวนี้ปีสองพันสิบสองนะครับนี่ครับเดี๋ยวจะให้ดูปีสองพันสิบสองอันนี้ไมล์ชั่วโมงอยู่เดี๋ยวนะครับเบิ่งไมล์ชั่วโมงไมล์ชั่วโมงอยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า นะครับตัวนี้นี่โอ้งามแห้งครับเบิ่งครับเบิ่งครับเดี๋ยวเราค่อยเดี๋ยวเราค่อยมาดูภายในเนาะครับเดี๋ยวพาดูระบบข้างนอกก่อนครับดูหน้าแผงครับนี่นะครับสวยครับนี่ดูครับสวยเดี๋ยวดูด้านหน้าหม้อน้ำครับดูครับนี่น้องๆรถใหม่ครับนี่นะครับนี่ญี่ปุ่นนะครับญี่ปุ่นเขาใช้รถอ่าไม่ค่อยหนักนะครับนี่ดูเลยครับนะครับสวยๆครับนะครับอันนี้ย้ำนะครับนี่รถเพิ่งมาครับยังไม่ผ่านการล้างเด้อพี่น้องดูดูครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ผมยังไม่ได้ล้างนะครับ ยังเรายังไม่ได้ล้างครับ ถ้าล้างออกก็จะสวยนะครับนี่ นะครับนี่โอ้ทุกอย่างเดิมๆครับแผงไม่มีรอยสนิมเลยครับนี่ไม่มีรอยสนิมนะครับ ส่วนใหญ่มานะครับ ถ้าเป็นสองร้อยนะครับ จะเป็นตัวนี้จะเป็นสนิมกินนะครับ เพราะว่ามันเวลาโดนน้ำโดนไอครับไอฟองน้ำตัวนี้มันจะซับน้ำแล้วก็จะมา มาโดนสนิมตัวนี้ครับนี่ดู ครับดูใส่ล่างครับนี่ นะครับไม่มีสนิมนะครับนี่ แบตเตอรี่ นี่ครับไม่ได้ล้างครับ ยังไม่ได้ล้างเลยครับ แบตเตอรี่เดิมๆครับ ดูครับ นี่ สวยมากครับ สวยมากนะครับสำหรับคันนี้ครับไม่ผิดหวังครับไม่ผิดหวังนะครับ เสื้อบาวโจได้เลยครับนี่ นะครับนี่สวยอีดีครับ สองคันนี้มาสวยจริงๆเบิ่งช่วงล่างครับเบิ่งช่วงล่างนะพี่น้องนะครับนี่เบิ่งช่วงล่างครับเบิ่ง นี่ครับช่วงล่างครับ นี่ครับช่วงล่างครับ นี่ ดูครับช่วงล่าง ดูลิงก์ครับ ดูแผ่นนะครับ นี่ครับ ดูเฟรมครับ สวยมากครับนี่ สวยจริงครับนี่ ดูแผงข้างล่างครับ สวยจริงครับ เฟรม ดูลิงโซ่ครับ พี่น้อง นี่ครับ ดูลิงครับ สวยมาก นี่ ดูสันแผ่นแท็กครับ นะครับ สวยครับ แผ่นแท็กหนาครับ เดี๋ยวให้ดูระบบภายนอกก่อนครับ ดูบุ้งกีครับ เสริมหลังมาอย่างงามครับนี่ นี่ครับ อันนี้เป็นฟันร้อยข้างนะครับ แต่ว่าเป็นแบบ ฟันเรียบนะครับนี่หน้าเรียบ ตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นถ้าในความคิดผมนะครับ ไม่ต้องทำสีนะ นี่ครับ นี่ วาย เอ็น สิบสอง ครับ ปี สองพันสิบสอง นะครับปู้สิบสอง สิบสองหมายเป็นเลขออกวันนี้เป็นเลขตัวที่สองพี่น้อง นะครับ ดูตูดนะครับนี่ เดี๋ยวเรามาดูปั๊มครับ นี่ ดูครับนี่ ดูครับ body มันเลย นะครับนี่ สวยครับนี่นี่ สวยมากครับนี่ นี่ ดูปั๊มครับ สวยนี่แผงครับ ไม่ ไม่มีปัญหาเลยครับ สวยมากครับ กองเครื่อง ครับยังไม่ได้ล้างนะครับนี่ นี่เบิ่งเลยครับ รวมถึงปั๊มครับนี่ ไม่ใช่ว่ารถบางหน้ามาสีล่างนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ล้างครับ ปั๊มนี่แห้งเลยครับ อันนี้มันมีรั่วครับนี่ รั่วตรงคอครับนี่ ไอ โอลิงกองครับ กองน้ำมันเครื่องครับนี่รั่วครับ มันก็จะย้อยลงล่างนะครับ แค่นั้นเลยครับ พอเราเปลี่ยนกองใหม่นะครับ เปลี่ยนกองใหม่มันก็จะไม่ซึมแล้ว นะครับ สวยมากครับ ดูครับ ดูครับ สวยจริงๆครับอันนี้ นี่นะครับ โอ้กระจกแตก โดนอะไรมาไม่รู้ ดูครับ สวยจริงๆครับ บูม ซีลกระบงกระบอกนี้ไม่ต้องพูดถึงครับน็อตนี่ไม่ขยับเลย เบิ่ง ดูปั๊ม control ครับนี่ เห็นไหมครับไม่ไหม้นะครับนี่ นี่สวยครับนี่ ห้องสวิงครับแห้งกิ๊บครับ รถยังไม่ได้ล้างเลยครับ มาก็จอดเลยครับ นี่ นะครับ ไม่ได้ล้าง ยังไม่โดนน้ำแฟบเลยนะครับเพราะว่าตัวล็อตนี้มานะครับไม่ไม่มีคราบเกลือครับเราก็เลยไม่ได้ล้างนะครับ นี่ครับสวย ของหัวเก๋งครับ งามแห้งครับ นี่ครับ สวย เรามาดูเครื่องครับตัวนี้เป็นเครื่องอ่า ฮีโน่ครับ นี่เห็นไหมครับ เป็นเครื่องฮีโน่ เจ โอ เจ โอ ห้า อี ครับ ที เอ อันนี้เป็นเครื่องสี่สูบครับเป็นเครื่องสี่สูบอันนี้เป็นเครื่องสี่สูบปีอย่างนอกครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขออนุญาตมึงปีอันนี้ปีสองพันสิบสองครับเดือนที่หกครับนี่ นี่ครับ ครับตัวนี้ แรงม้าอยู่ที่อ่าหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบสองครับจุดเก้านะครับเท่ากับปัดเป็นร้อยห้าสิบสามไปเลย นะครับนี่มีอินเตอร์ คูลเลอร์มี มีอินเตอร์ มีอย่างอย่าง อี ซี อาร์ บอกนี่ครับ สวยครับสวย เป็น เจ โอ ห้า อี ครับ งามงาม สวยครับดูหม้อน้ำ อึ๊บตัวนี้สวยมากครับ คันนี้ดูท่อเสียครับท่อเสียท่านใหม่เลยครับนี่ นี่ครับท่อเสียยังไม่มีรถใช้งานมากใช้งานน้อยครับ ก็จะดูหนึ่งนะครับท่อเสียครับถ้าเกิดว่า อาใช้งานหนักนะครับอัด แบบเร่งเครื่องสุดๆนะครับท่อเสียมันก็จะมี คราบสลอกสนิมเนื่องจากว่ามันร้อนนะครับนี่ อันนี้สวยนะครับนี่สวยมาก ไม่สวยธรรมดาครับสวยจริงๆนี่ ตรงตะเคฟนี่โอ้ยเกี่ยวเลยครับโอ้มาถึงรางวัลที่หนึ่งว่าหนอ ซื้อไปฝากพยาบาล จอด ครับมาเป็นก็ซื้อไปจอดไปบ้านไปก่อนครับ ถึงรางวัลที่หนึ่ง นะครับโอ้สวยมากครับสวยมากอ่ะคันนี้จบไปนะครับอันนี้ ปีสองพันสิบสองเนาะ นะครับกับ เอส เค สองร้อย ขีดแปดครับ แล้วมาเถิบมาดูอีกคันหนึ่งครับนี่ เดี๋ยวเราจะมาดูอีกคันหนึ่งครับ โอ้ผู้ใดโทรมาเนาะ เดี๋ยวครับ นี่รับสายเพิ่นก่อน อึ๊บ ครับผมพี่แก้วครับ อ่า อ่ะ ครับก็ มาต่อกันครับนี่อีกคันหนึ่งนะครับมาคู่กันครับตัวนี้ ก็เหมือนกันครับใบแท็ก แปดสิบเซนเหมือนกัน อันนี้ปีสองพันสิบสามครับพี่น้องมานี่นะครับตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นใหม่ขึ้นมานะครับใหม่ขึ้นมาอีกปีหนึ่งเนาะนะครับก็รุ่นเดียวกันครับว่าไงอ่อนกว่าครับว่าง่ายกับ น้องสาวนะครับนี่ ดูสภาพครับ สวย เหมือนกันโอ้สวยอันนี้ยังไม่ได้ล้างครับนะครับ ดูข้างหน้านะครับสวย รถคู่นี้ครับมาสองคันนี้สวยทั้งคู่ครับสวยทั้งคู่ นะครับนี่สวยมาก นี่ นะครับ ก็สำหรับราคาค่าตัวน้องเขานะครับก็อยู่สองล้าน นะครับสองล้านกลางๆนะครับสองล้านสี่สองล้านห้า สองล้านห้าห้าสองล้านหกนะครับก็อยู่ในเลงเล้งนี้นะครับสำหรับ เอส เค สองร้อย วาย เอ็น สิบสอง ครับเฮ็ดให้เรียบร้อยครับราคานี้ทำให้เรียบร้อยเด้อนะครับนี่ดูครับ สวยครับ ช่วงล่างนะครับนี่เบิ่งนะครับพี่น้อง นี่ครับสวยจริงครับนี่ นี่นะครับนี่ดูเฟรม นะครับ ดูเฟรมครับ สวยครับ ใบแท็กครับ ดู body นะครับ บุงกี้ครับ ร้อยข้างนะครับบุงกี้เป็นฟันร้อยข้างเหมือนกันนะครับ ฟันร้อยข้างครับแต่เป็นหน้าเรียบครับนี่ ตัวนี้บุงกี้เดิม นี่ครับอันนี้สวย ดูช่วงล่างครับ นี่ ครับช่วงล่างเห็นไหมครับ สวยนะครับ สวย นะครับกับ ใบ เอ็น สิบสอง ครับ ปีสองพันสิบสามครับตัวนี้ใบแท็ก นี่ครับ ใบแท็กอะแปดสิบเซนคือกันนะครับนี่เบิ่งครับสวยความสวยของมันครับ ไม่สึกนะครับ ดูลิงโซ่ครับนี่ เห็นไหมพี่น้อง เห็นไหมครับ ลิงโซ่มาสวยครับ โซ่ก็ไม่ยืดนะครับผม สวยเลย ดูข้างล่างครับ ข้างล่างสวย ครับก็สำหรับ สำหรับอ่าสีเฟรม สีเฟรมนะครับถ้าปีสองพันสิบสามนะครับ ปีสองพันสิบสามนะครับแผงล่างของเขานี่จะเป็นสีเทาครับจะเป็นสีเดียวกันกับคานนะครับ หรือว่าถ้าต่ำกว่าปีสองพันสิบสามนะครับก็จะเป็นสีสีของตัวรถก็คือสีฟ้านะครับนี่อันนี้ปีสองพันสิบสองนะครับอันนี้ปีสองพันสิบสอง นะครับดูง่ายๆครับ แต่คุณภาพทุกอย่างเหมือนกันนะครับก็คือ ไอ้พอปีสองพันสิบสามเขาเจ้าขี้ข้าน ขี้เกียจนะครับขี้เกียจติดอ่า กันสีตรงนี้นะครับแต่ตัวนี้ถ้าปีสองพันสิบสองครับใต้ล่างจะเป็นสี เดียวกับตัวรถนะครับ หรือว่าสีเขียวสีฟ้านะครับ ก็แล้วแต่นะครับนี่ แต่ถ้าเป็นปี สองพันสิบสาม ครับ นี่ นี่นะครับ พื้นล่างจะเป็นสีเทาเด้อนะครับ ก็เข้าใจตรงกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งทางด้านปั๊มไฮดรอลิก ดูครับ นี่พอๆกันครับ พอๆกันนะดูแผงครับนี่ ไม่ใหม่ครับนี่ นี่นะครับ นี่เห็นไหมครับ อันนี้เรายังไม่ได้ล้างนะ นี่ครับ นะครับ คือรถสองคันนี้ไม่ได้ล้างเลยนะครับนี่ แต่ตัวนี้ไม่รั่วครับเห็นป่ะ ตัวนี้จะแห้ง ถ้ามันไม่รั่วมันก็จะไม่ซึมข้างล่างครับ สวยครับ สวยมากครับ แล้วก็สองคันนี้นะครับ ไม่ผิดหวังนะไม่ผิดหวังนะครับ ท่านจะชอบตัวนู้นตัวแรก หรือว่าตัวนี้นะครับ ก็ราคาพอๆกันนะครับ ราคาพอๆกัน เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูปั๊มกับเครื่องก่อนนะนี่ครับดูนะครับ เห็นไหมครับ สวยกริบเลยครับ นี่นี่ control นะครับดำเนียมเลยครับนี่สวยนะครับนี่โอ้ฝากระโปรงฝากระโปรงเป็นสีเทาครับนี่เทาเข้ม ตัวโน้นเป็นสีบอลเงิน เป็นออกสีบอลบอลโอ้โอ้โอ้นะครับนี่สวยครับ สวยครับ พอๆนะครับสองคันนะครับ อันนี้มาใหม่สองคันนะครับ ย้ำ เอฟ ซี ทุกท่านครับ นี่ ดูถ้อยเสียครับ โอ้ เครื่องตัวนี้สีฝุ่นหลายแน่ครับนี่นะครับ คือยังไม่ได้ล้างนะครับ สวย อันนี้ก็เป็น เจ โอ ห้า นะครับ เจ โอ ครับ ห้า อี ที เอ คือกันครับ เป็นเครื่องรหัสเดียวกันครับ สวยครับถ้าท่านชอบปี สองพันสิบสาม ก็คันนี้ครับ ชอบปี สองพันสิบสอง ก็คันโน้นนะครับนี่ถ้อยเสียครับนี่เห็นไหมครับถ้อยเสียเดิมๆเหมือนกันครับนี่สวยครับสวยสวยนะครับ ก็เลือกเอาเลยนะครับ ชอบตัวไหนนะครับอึ๊บอ่ะเดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะไปดูภายในอึ๊บโอ้ยางสะยางเนี่ยครับวันนี้ก็อึ๊บดูระบบภายในกันดีกว่าโอ้ระบบภายในโอ้นะครับตัวนี้ชั่วโมงการทำงานนะครับอยู่ที่หนึ่งหมื่นสามสิบสองครับนี่ไม่ชั่วโมงนะครับหนึ่งหมื่นสามสิบสองครับสวยสดงดงามดูระบบภายในก่อนปึ๊บระบบภายในก็สวยครับ สวยสดงดงาม ฟังเสียงเครื่องกันนะ อยากติดเครื่องครับ ตัดเครื่องครับ นี่ เสียงคันนี้นะครับ นิ่ม นิ่มครับ เบาะจะไม่ขาดครับ โอ้ลมออกดีครับ โอ้ แอร์แบบเย็นครับ สวยครับ สวยสวย นี่ผมติดเครื่องแล้วนะ เดี๋ยวผมเก็บขากล้องก่อน สวยครับ เดี๋ยวฟังเสียงเครื่อง ฟัง ก็มีไอนะครับ นี่คือท่อระบายนะครับ ไม่มีไอออกนะครับ นะครับ สวยครับ เสียงเงียบ แผงเผิงทำดีมากครับ มีก้อนดงก้อนยางเรียบร้อย ช่องล่างครับ สวยครับ ครับตัวนี้คันนี้นะครับ ตัวนี้ ปีสองพันสิบสามครับกับไมล์ชั่วโมงหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นสามสิบสองชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องครับ นะครับ เดี๋ยวเรา มาดูอีกตัวครับ มาดูตัว เดี๋ยวปิดแผงก่อน ครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกตัวนึงครับ ตัว ปีสองพันสิบสองครับ ตัวนี้ กับชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ อะไรครับ หกพันเจ็ดร้อยเนาะ นี่ครับ เห็นไหมครับ มีตารางการเปลี่ยนถ่ายครับ เห็นปะ ตารางการเปลี่ยนถ่ายให้เรียบร้อยครับ อึ๊บ อ่า ขออนุญาตติดเครื่องครับ ฟังเสียงเครื่องครับ อึ๊บ มาฟังเสียงเครื่อง นะครับ สวยครับ เสียงเครื่องนิ่มๆครับ ดูช่วงล่าง นะครับ ใหม่ๆนะครับตัวนี้ ปีอ่อนกว่าปีแก่กว่า นะครับแต่ ชั่วโมงการทำงานน้อยนะครับแต่ตัวโน้นไม่ชั่วโมงเยอะแต่รถสวยครับรถสวย นะครับ ก็สำหรับท่านไหนชอบนะครับก็สนใจก็ มาเลือกหาเอานะครับมาเลือกดูเลือกชมนะครับมาตัดสินใจดูนะครับว่าระหว่างตัว สอง ปีสองพันสิบสองนะครับ หกพันเจ็ดร้อย ชั่วโมง กับปีสองพันสิบสามนะครับไม่ชั่วโมงทำงานอยู่ที่ อ่า หนึ่งหมื่นสามสิบสอง ครับตัวไหนจะจวดจ้าดฟ้าบึกกว่ากันนะครับมาลองระบบกันดูครับเรื่องของราคาครับมาว่ากันนะครับท่านอยากได้แบบไหน นะครับนี่ นะครับ ข้อมูลทุกอย่างครบๆครับ สวยครับ รับแอร์ครับเย็นๆนะ เบาะภายลงภายในสวยครับสวยๆนะครับ ชอบตัวไหนครับก็กิ้งก้างกันมา อยากดับเครื่องเด้อ อึ๊บ สภาพพอกันนะครับถ้าสำหรับผมที่ อ่าให้นะครับผมว่าสภาพพอกันแตกต่างแค่ไม่ชั่วโมงนะฮะก็เป็นเรื่องธรรมดาครับรถที่ไม่น้อยก็ย่อมจะ อ่าสึกหรอของระบบต่างๆน้อยกว่านะครับเราก็มาดูอีกที นะครับว่าสึกหรอแล้วเป็นแบบไหน ก็อย่างที่บอกไปนะครับสำหรับสองคันนะครับตัวปีสองพันสิบสามนะครับแล้วก็ปีสองพันสิบสองนะปีสองพันสิบสองก็จะไม่น้อยกว่านะปีสองพันสิบสามก็จะมาเยอะหน่อยนะครับแต่สภาพโดยรวมนะครับสองคันนะครับผมให้เท่าๆกันนะครับอย่างที่บอกไปนะครับก็สำหรับท่านใดนะครับสนใจนะครับเข้ามาเยี่ยมชมนะครับมาลองระบบกันได้นะครับว่า ชอบตัวไหนแต่ผมในใจผมนะครับ ทั้งสองคันครับผมให้เท่ากันครับร้อยเต็มร้อยครับผมนะครับก็ สุดท้ายนี้นะครับกับผมนะครับโจ้นะครับก็ต้องขอตัวลา เอฟ ซี ทุกๆท่านไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราพบกันนะครับกับคลิปหน้านะครับกับภารกิจ อาต่างๆเดี๋ยวจะไหนว่างๆจะพามาดูนะครับหลายๆรุ่นนะครับก็จะพยายามนะครับช่วงนี้ก็งานก็จะอีลุงตุงนางหน่อยนะครับก็เห็นใจด้วยนะครับผม <laughs> ก็ทำหลายอย่างครับก็วันนี้น้องเอิร์ธก็ครับเคลียร์บัญชีอยู่ข้างในครับแล้วก็วันนี้อากาศร้อนครับก็เลยไม่อยากจะให้น้องเข้ามาครับเดี๋ยวน้องเขาจะแล่จะดำนะครับก็สุดท้ายนี้นะครับกับผมนะครับก็ขอเป็นตัวแทนนะครับสำหรับทีม บางนาแทรคเตอร์ทุกๆท่านนะครับขอลา เอฟ ซี ไปก่อนนะครับอย่าลืมสำหรับท่านใดนะครับที่กำลังมองหารถขุดนำเข้านะครับแท้ๆจากญี่ปุ่นนะครับนี่ขนาดยี่สิบตันครับที่ท่านถามหากันเข้ามา เอส เค เอส เค สองร้อยขีดแปด วาย เอ สิบสองครับปีสองพันสิบสองปีสองพันสิบสามกำไรชั่วโมงอยู่ หกพันเจ็ดร้อย หน่อยๆกับ หนึ่งห หมื่นสามสิบสอง ชั่วโมงนะครับ สวยเท่ากัน สภาพปั๊มแห้งอะไรทุกอย่างเท่ากันครับมาเลือกดูเลือกชมนะครับ ชอบตัวไหนมาจำตัวนั้นครับ รับรอง สอง คันนี้ไม่ผิดหวังครับสำหรับวันนี้กับผมบ่าวโจ้เมืองวนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ